วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมโรงแรม สิบ ชั้น ติดถนนเทพารักษ์ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ประมาณ สามสิบ นาทีกัน ที่ดินพร้อมโรงแรม สิบ ชั้น พร้อมที่จอดรถกว่า ห้าสิบ คัน เนื้อที่รวมประมาณ หนึ่ง ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สามารถปรับปรุงดำเนินกิจการต่อ ติดถนนใหญ่ จับได้ทั้งกลุ่มตลาดทัวร์และกลุ่มลูกค้าที่มาติดต่อธุรกิจได้ มีพื้นที่ทำห้องอาหารได้ชั้นหนึ่ง พร้อมห้องรับรองกว้าง ชั้นสองปรับทำเป็นโซนส่วนกลางได้ด้วย พื้นที่ใช้สอยอาคารประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มีห้องรวมกว่า หนึ่งร้อยสิบ ห้อง ตึกแข็งแรงมาก โครงสร้างดี แบบแปลนครบ และมีใบอนุญาตโรงแรมด้วยนะ ห้องพักขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางเมตร โซนที่จอดรถกว้างมากๆ เนื้อที่ประมาณเกือบหนึ่งไร่ ถ้าต้องการสร้างส่วนกลางเพิ่ม หรือสร้างตึกเพิ่ม สามารถทำได้เลยนะ ชั้นล่างก็เจาะทำเป็นที่จอดรถได้ กว้างเลย ทำเลดี ติดถนนเทพารักษ์ ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายอนาคต สถานีศรีเทพา เพียง แปดร้อยสามสิบ เมตร ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร หรือขับรถเพียง สอง นาทีเท่านั้น ใกล้โรงพยาบาลชื่อดังหลายแห่ง ในระยะขับรถเพียง สิบ นาทีเท่านั้น หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะ